นี่ไงแม่มัน นี่ไง มีอาการ โอ้ย มีอาการ มีอาการแล้ว มีอาการแล้ว มีอาการละ มีอาการละ เอาหัวชนนะครับ อาการเมื่อกี้ ไล่ นี่เราใช้เหยื่อเพื่อน เก็บเลยครับ ตีดักหน้านะครับ ชนอีกแล้ว เดี๋ยวจังหวะมันออกมาเนี่ย โรย spinner ลงไปเลย ไม่ต้องตีเกาะโรย ไม่ต้องตี ตีแล้วลากเลยครับ มีว่ายมาดู มีว่ายมาดู ผมใส่แว่นนะครับ ก็เลยมองเห็น นี่ โอ้โห กัดกันแล้ว กัดกันแล้ว